สวัสดีค่ะหรูหรามากค่ะ กระเป๋าใบนี้ของญาญ่ามีเพียง 30 ใบในโลกเท่านั้นค่ะ เป็นนางเอกสาวซุปตาขวัญใจของใครหลายๆคนค่ะสำหรับญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บันหวานใจของพระเอกซุปตาณเดชน์คูกิมิยะสำหรับสาวยาย่าแล้วเรื่องความสวยความน่ารักถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆค่ะเพราะเธอสวยหวานแถมเรื่องการแสดงยังตีบทแตกนอกจากเรื่องความสวยแล้วเรื่องหุ่นของญาญ่าก็ไม่เป็นรองใครค่ะเพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอคนนี้รักในการออกกำลังกายค่ะ ล่าสุดค่ะได้มีการเผยภาพของญาญ่าที่เธอนั้นถือกระเป๋าแบรนด์ระดับโลกอย่าง Louis Vuitton รุ่น On the Go Limited Edition ค่ะซึ่งความพิเศษต้องบอกเลยนะคะว่ามีเพียง 30 ใบในโลกเท่านั้นค่ะซึ่งสนนราคาอยู่ที่ 4,900 เหรียญหรือราวๆ 156,000 บาทนั่นเองค่ะต้องบอกเลยว่าสมฐานะ Friend of Louis Vuitton สุดๆไปเลยล่ะค่ะ